สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ในการย้ายโอ่งครับ สองคนครับสองคน ว่าจะย้ายคนเดียวแล้วกลัวจะเหนือ ผมก็เลยยังเอาไว้สองคนกันครับ ดูเทคนิคครับ
แล้ว ขั้นตอนที่หนึ่ง เปลี่ยนลูกกลิ้งก่อนครับ เปลี่ยนลูกกลิ้ง ลูกกลิ้ง อันนั้นมัน เล็กไปเปลี่ยนลูกกลิ้งอันใหญ่ เข้าที่แล้วครับ <laughs> สต็อปเลย